มันตื่นเต้นแล้วก็ตอนนี้เรามาร้องต่อหน้าซูเปอร์สตาร์มันก็แบบ ตื่นเต้นตื่นเต้นมากกว่าเดิม
เธออย่าว่าแต่น้องตื่นเต้นเลยฉันน่ะอยู่วงการมา20 กว่าปีเป็นอะไรก็ไม่รู้ พอมีครูสลานั่งทีไรมือฉันเป็นอย่างนี้ทุกทีเลย
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยตื่นเต้นเธอดูมือฉันเย็นเจี๊ยบเลย
อุ๊ย นี่คุณตายยังเนี่ยทำไมมือเย็นยัง
ตายบ้าเลยล่ะ
อ๋อยังอยู่ใช่ไหม
พี่บอกเลยว่าหนูทำดีมากแสดงว่าหนูพร้อมที่จะเป็นศิลปินแล้วเพราะเวลาเจออะไรที่เป็นสถานการณ์ที่แบบว่าฉุกเฉินหรือว่าต้องเจอกับคนที่เราไม่ชินน่ะแล้วหนูกล้าสู้กล้าใส่ด้วยเนี่ยแสดงว่าหนูพร้อมจะเป็นดาวละพี่อยากจะฝากสิ่งหนึ่งสำหรับแท็กซี่เลยนะพี่ฝากเลยเวลาไปไหนแล้วเจอคนที่ทักเราเราต้องเปิดรับเราอย่าบอกเขาว่าเราไม่ว่างเราจะไปเติมแก๊สหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยพี่อยากให้น้องรับคนทุกอะไรอะ
คือน้องเขาอ่ะ ชื่อแท็กซี่ แต่เขาอ่ะไม่ได้ขับรถแท็กซี่จะบ้าเหรอจะเปิดรับอะไรล่ะ
เห็นชื่อแล้วนึกถึงไงเพราะว่าโบกทีไรไม่ว่าง
เออ
ไปเติมแก๊ส
ใช่
อยากให้หนูว่ามั่นใจในตัวเองเพิ่มขึ้นเรื่อยๆพัฒนาตัวเองอยู่สม่ำเสมอนะคะแล้วชนะหรือไม่ชนะก็แล้วแต่หนูก็มั่นใจในตัวเองเอาไว้โอกาสมีให้น้องอยู่เสมอขอให้มั่นใจและตั้งใจตลอดไปนะคะ
โอ้โหสุดยอดนี่คือพี่ชมพู่ครับ
คร
แท็กัซี่ครับมีอะไรจะพูดกับพี่สาวคนนี้ไหมฮะ
บ
ผมก็จะไปเติมแก๊สครับ
เฮ้ยได้ละรับเข้าคณะ
วันนี้ดีใจมากๆเลยนะครับมันเป็นความตื้นตันใจที่แบบไม่คิดว่าจะได้มาร้องคู่กับพี่ชมพู่มันเรียกได้ว่ามันเป็น moment เป็นความทรงจำที่ดีมากๆที่สุดเลยครับ
โอ้น่ารักมากครับเยี่ยมยอดครับ
จริง